สวัสดีครับ อยู่ช่องว่าก้างป่างน้ำแข็งอยู่รายการผีเล่าเรื่องผีครับ ตอนนี้เป็นผีที่น่ากลัว เดี๋ยวเฮ้ยลืมไปวะลืมบอกวะอ๋อบอกเขาแล้ว ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคนที่กลัวผีมากหรือกลัวผีเยอะเกินไปจะลืมเรียกพ่อแม่ดูด้วยนะครับ แล้วก็ จะลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับไปดูผีด้วยกันไปครับโอ้ยนานให้มาที่นี่ทำไมวะโอ้ยบ้านแกโอ้ยเหนื่อยมาเลยนะทำไมวะเขาเล่น Free Fire RoV อยู่เลยอะไรทำไมวะ อะไรโง่เอ้ยอะไรเนี่ย ใช่ทำไมไอ้โคใช่ดิพึ่ง เฮ้ยมาเลยมาที่เรามาเล่าเรื่องกันเลยฮะ เรื่องผู้หญิงใช่ไหมไม่ใช่ไอ้คิดเรื่องไปไหนวะ เรื่องคือเล่าเรื่องเกี่ยวกับเล่าเรื่องผี โอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อเฮ้ยเนี่ยน่าเบื่ออร่อยเลย มาน่าเบื่อจริงอยู่นะ โอ้ไม่เอาเลยพึ่งเอานะไม่เอาเรากลัวผีที่เราขี่หัวขาเราก็กลัวฉี่แตกแล้วนะ เอ้ยเอาก็ได้เอาก็ได้ วันนี้ไม่มีการบ้านพอดีเลย เบื่ออยู่ได้เอ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออยู่ได้เออเอาเรื่องเล่าเรื่องเลย มาออนก็คือที่หนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังหาปลาให้เมียเขาอยู่ อะผู้ชายนะ ผู้ชายที่เขามีเมียอยู่อ่ะอ๋อโอเค แล้วเขาหาปลาไอ้เขาได้ยินเสียงหนึ่งก้องก่อยก้องก่อยโอ้ยเอ้ยไม่ก็หาปลาให้เมียเมียนี่ไอ้ขี้บ่นจริงๆหาปลาอยู่เรื่อยปลามันหายอาจจะอายกินกดไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยที่ไม่มีปลาเมียโอ้ยเมียเรา สมองมีสมองไหมน่ะที่ไม่มีปลาโอ้ยก้องก่อยก้องก่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนี่มันเสียงก็คุณก้องก่อยเหรอไม่นะผีนี่มันฆ่าอายกันนอนเฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่ ฮะปีนึงก่อน ก้องก่อยก้องก่อยก้องก่อย ก้องก่อย ก้องก่อยก้องก่อยก้องก่อยเฮ้ย น่ากลัวจริงๆเนี่ยไม่ฉันอายช่วยนอน คนเห็นไหมครับเยอะ ยืนอ้อมไม่เนินนะครับคุณเห็นคนที่ยืนเอาไม้ไหมครับก็คือคนชาวนาที่อยู่ในหาเมียเขาอยู่ อันนี้คิดมากครับคิดแค่โบ๊ะเฉยไปเอาเลยไปเลยก้องก่อยก้องก่อยก้องก่อย ก้องก่อย ก้องก่อย เฮ้ยน่ากลัวจริงเฮ้ย อ้า โอ้ย ก้องก่อย ก้องก่อยก้องก่อยอ้าเอ้ยด่าคนไม่เลย ก้องก่อยก้องก่อย เฮ้ยโชคดีฉันไม่มีด่าเอาคนเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยไม่น่ากลัวนี่ว่าเพื่อนจะไม่ไหวแล้วจะกลัวมากเลยจะขอกลับบ้านจะไปนะพี่กังกอยน่ากลัว เอาไปเลยเอาไปนะกุ๊กกุ๊บโอ้ไปเร็วจริงเฮ้ยเพื่อนไอ้เรื่องนี้ ไปเล่าให้คนอื่นฟังนะไอ้เรื่องนี้ เรื่องป้อนขี่โม้อายโอ้คนนางแค่เขาเจอคนบ้าเฉยนะไปดีกว่า เฮ้ยไปนี่อร่อยเลยอร่อยผีให้มันหนีจะไปไปกลับบ้านก็ได้นอนแล้วได้นอนแล้ว กองกอยกองกอยกองกอยกอง สวัสดีครับ คุณสนุกเรื่องผีกองกอยไหมครับ น่ากลัวไหมครับ น่ากลัวจึงกดไลค์ ไม่น่ากลัวก็ อีกอ่าน ผมขอบอกอำนาจของผีกองกอยนะ ผีกองกอยอยู่ในป่าที่มีป่าล้าน แต่ว่าคนที่จะเจอกองกอยอะกองกอยจะไม่ใช่พวกที่กองกอยเขาจะมีขาเดียว ไอ้ผีน่ากลัวไงครับ มันฆ่าเขาได้ด้วยมันฆ่าใครได้ มันจะกินอ่ะมันผีปอเอ็มมันจำนวนมันเยอะมาก ผีกองกอยผีที่น่ากลัว มันจะวิธีจะหนีได้คุณจะออกจากป่านี่ให้พ้น คุณจะเอาป่านี่ให้พ้นให้ได้ แล้วก็เจอผีกองกอย คุณมีอาคนแทงตายเลยครับ เอาไปทีนึง เอาคุณจะหนีเอาคุณจะรอดอายคุณก็อยู่เอาไม้ครับ คุณทราบว่าเอาไม้เลยครับ อายเยอะอยู่ในพื้นอะไรอาย ผีกองกอยอ่ะคุณเจอผีแต่ว่าผมคิดว่าผีกองกอยไม่มีจริงมันผีกองกอยไม่มีจริงมันเอ้มันมีก็ อย่าเข้าไปป่านะครับทุกคน ผู้ชมที่ดูน่ะอย่าเข้าไปป่าเลยครับใครเข้าไป มันจะฆ่าพวกคุณ ลาบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์อีกอัน คุณกดมีอย่ากดหมดเลยครับ ถ้าคุณไม่กดไลค์คุณถูกผีกองกอยหลอกจน หลอกแบบฝันร้ายอร่อยเลยครับถ้าคุณไม่กดไลค์ถ้าคุณกดทัน คุณจะถ้าคุณไม่กดไลค์คุณจะถูกหลอก หลอกจนตายเลยพูดเล่นครับนี่แค่เราเล่นครับ ไม่จริง แต่ว่าถ้าคุณไม่ โอเค ขอไปพูดนะครับบ๊ายบาย ขอให้คนที่ดูฝันดีนะครับบ๊ายบาย